ครับ สวัสดีตอนเช้าวันจันทร์ที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับ ในส่วนของ อาภาพการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของ ตลาดหุ้นใน ภูมิภาคนะครับ ในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ ก็ ในภาพรวมนะครับ เป็นการเคลื่อนไหวบวกลบค้าเขานะครับ โดยเริ่มที่ในส่วนของตลาดหุ้นจีนนะครับ ก็ปิดบวกได้ปัจจัยหนุนนะครับ จากแรงซื้อหุ้นกลุ่มสินค้าผู้บริโภคและกลุ่ม เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็หนุนตัวเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นบวก ศูนย์จุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ ก็ปิดลบหลังมีรายงาน ตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสสามของสหรัฐนะครับ ที่ขยายตัวต่ำสุดใน รอบกว่า หนึ่ง ปีนะครับ ก็เป็นปัจจัยที่กดดันนะครับ ดัชนีปรับตัวลงไปลบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลาดหุ้นญี่ปุ่นนะครับ ก็ปิดปรับตัวขึ้นนะครับ ได้แรงหนุนจากผลประกอบการในเชิงบวกของบริษัทจดทะเบียนญี่ปุ่นนะครับ อย่างไรก็ดีตลาด ปรับขึ้นเพียงเล็กน้อยนะครับ เนื่องจากความไม่แน่นอนเกี่ยวกับ ผลการเลือกตั้งทั่วไปของญี่ปุ่นนะครับ ที่จะเริ่มในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ตัวดัชนีนะครับ บวกไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ก็ปิดร่วงลงเป็นวันที่สามติดต่อกันนะครับ โดยหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับ ก็ฉุดตลาดหลัง บริษัท เทคโนโลยีรายใหญ่ของสหรัฐนะครับ เปิดเผยรายได้ต่ำกว่าที่คาดนะครับ ขณะที่ สกุลเงินวอนนะครับ แข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐนะครับ ดัชนีตลาดหุ้นเกาหลีใต้นะครับ ปรับตัวลงไปลบ หนึ่งจุดสองเก้าเปอร์เซ็นต์ มาที่ด้าน การเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของตลาดหุ้นอินเดียก็ร่วงลงกว่า หกร้อย จุดนะครับ ในเมื่อวันศุกร์โดยปรับตัวลงเป็นวันที่สามนะครับ นักลงทุนสถาบันแล้วก็ต่างชาติพากันเทขายหุ้นในตลาดนะครับ หลังจากที่ Morgan Stanley นะครับ ปรับลดน้ำหนักการลงทุนสำหรับหุ้นอินเดียนะครับ สู่ระดับ Equal Weight จากเดิม Overweight นะครับ โดยระบุถึงราคาหุ้นในระดับสูงนะครับ และคาดว่าตลาด จะเผชิญกับการปรับฐานนะครับ โดยหุ้นกลุ่มธนาคารก็ดิ่งลงนำตลาดในเมื่อวานนี้นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นอินเดียนะครับ ปรับตัวลดลง หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านการเคลื่อนไหวนะครับ ในส่วนของ ทิศทางตลาดหุ้นยุโรปนะครับ ในเมื่อคืนวันศุกร์ก็ปิด บวกเล็กน้อยนะครับ ได้แรงหนุนจากหุ้นกลุ่มการเงินนะครับ ที่พุ่งขึ้นหลัง บอนด์ยิลด์ กับยุโรปนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นนอกจากนี้ตลาดยัง ได้แรงหนุนจากการเปิดเผยผลการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนด้วยนะครับดัชนี สต็อกร้อยนะครับบวกไป ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี ซี สี่สิบ ของฝรั่งเศสนะครับบวกไป ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดัคเยอรมันบวกไปติดลบนะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฟุตซี่ร้อยของอังกฤษนะครับ ติดลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ทิศทางตลาดหุ้นสหรัฐนะครับก็ดาวโจนส์ปิด บวกเล็กน้อยนะครับในคืนวันศุกร์ได้ แรงหนุนจากการปรับขึ้นของหุ้น Microsoft นะครับซึ่งช่วย ชดเชยการลดลงของหุ้น Amazon และหุ้น Apple นะครับหลังการเปิดเผยผลการที่น่าผิดหวังนะครับ ดาวโจนส์นะครับบวกไป ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะครับบวกไป ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ NASDAQ นะครับบวกไป ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านการเคลื่อนไหวนะครับในส่วนของ เซ็ตเองในวันศุกร์นะครับก็ลักษณะเป็นการ แกว่งแคบๆนะครับทั้งในแดนบวกแล้วก็ในแดนลบนะครับสุดท้าย ปรับตัวลงเล็กน้อยนะครับลบ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตลาดก็ ยัง ไม่มีปัจจัยใหม่นะครับมากำหนดทิศทางนะครับขณะที่ตัวแรงขายในหุ้นกลุ่มขนาดใหญ่นะครับก็ยังเป็นปัจจัยที่ถ่วงตลาด นักลงทุนต่างชาตินะครับขายสุทธิอยู่ที่ประมาณ สามพัน ล้านบาทนะครับนักลงทุนสถาบันในประเทศนะครับซื้อสุทธิอยู่ที่ประมาณห้าร้อย สามสิบห้าล้านบาทนะครับมาในวันนี้นะครับก็ มองดัชนีการฟื้นตัวยังดูถูกจำกัดอยู่นะครับซึ่งก็จะมีแนวต้านนะครับอยู่ที่หนึ่งหกสามสองแล้วก็หนึ่งหกสี่ศูนย์นะครับเนื่องจากตลาดยังขาดปัจจัยหนุนใหม่นะครับแล้วก็ ภาพรวมยังมีดาวไซด์นะครับหลังกลุ่มหุ้นขนาดใหญ่นะครับเผชิญแรงขายทำกำไรกดดันตลาดนะครับ แนวรับถัดไปนะครับอยู่ที่หนึ่งหกหนึ่งเก้าแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งสองจุดตามลำดับนะครับ ประเด็นสำคัญสัปดาห์นี้นะครับติดตามประชุมเฟดนะครับในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายนนะครับก็คาดจะมีการประกาศ ลด คิว อี นะครับแล้วก็ วันที่สี่พฤศจิกายนนะครับประชุม โอเปก Plus นะครับ กำหนดนโยบาย ผลิตน้ำมันนะครับในเดือนธันวาคมหลังจากที่ราคาน้ำมัน ขึ้นมาแรงนะครับก็ เป็นปัจจัยที่คาดว่าจะมี อิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของราคาน้ำมันนะครับแล้วก็รายงานงบในไตรมาสสามนะครับของ Advance นะครับก็คาดลดลง คิว ออน คิว ทรงตัว Year on Year นะครับแล้วก็ บี เอช นะครับคาดโต คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year ส่วน แอล พี เอ็น นะครับคาดลดลง คิว ออน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับ ไอ วี แอล คาดลดลง คิว ออน คิว แต่ฟื้นแรง Year on Year นะครับ แล้วก็ จี พี ซี นะครับคาดโต คิว ออน คิว แต่ลดลง Year on Year นะครับ